อ๋อเรียกกันแต่ละคนนี่ก็เอาถือคนละไม้ละมือนี่แหละ
เออ อ่า อ่ามาเอาตัวเอาตัวนี้ไปเอามาเบาไปก่อน
มาเซ็ตตอนใส่กระชามเลยตอนใส่กระชามเลย เออ
นี่เมื่อนั้นน่ะข่อยไว้นี้ไฟโซล่าน่ะ ข่อยเอาเขาไว้นี้เนาะแล้วข่อยก็เอาแผงไว้นอก แล้วก็เอานี่ปกไว้บ่ได้มีแสงมีหยังขึ้นไหน
เนาะ
อืม
มาบ่บัดนี้เอาไว้นี้
หืม
ข่อย
เอา ทานไปขายบ่เมื่อหลังเอาเมื่อหลังใส่ไปยังทานนี่
เออ
<laughs> เอาเมื่อหลังใส่ไปยังทานนี่
เฮ้ย
<laughs> ตัวนั้นสิมีหลังอีติ
นักได้ยอมมือเดียว
โอ้ล้อนี่ก็เท่าไรก็ก็ซื้อ
หกร้อยพุ่นได้แต่ก็
นี่ดอกอันพันปลาย
อ๋อ
สามแสนห้า
สามเชนห้าหกร้อย
หกร้อยเนาะ
ห้าร้อย
ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย
ห้าร้อยหกร้อยเนี่ยมาชื่อบางบางบอนก็หกร้อยเลย
อ่า อ่า เก็บไว้ ไม่ยังบาดนี้แหละเนาะ
มาวันนี้ตื่นอยู่แล้วเพิ่นเพื่อนบ่ได้เลยเพราะว่าสิได้หรอก
ว่าได้เนาะ เอาเพื่อนก็บ่ได้ว่าได้
เอาบ่แสนเพิ่นเอาก่อนมาได้บ่เนาะเอาแจมาเลยแม่นบ่
เบิ่งเอาไปเฉลี่
มีอยู่ ข่อยซื้อไว้ตั้งแต่
จับจับจับ
ข่อยซื้อไว้
เจก็บ่แจ้งชื่อใช่ไหม
โอ้ จะได้เราเอานี่ไปไผ
ขึ้นมาขึ้นมาเนาะ
โอ้ย โอ้นี่อันนี้มีน้ำพี่สิ
หม้อหม้อแกง
โอ้น้ำมีอยู่
แม่ว่าบ่อยากได้เนาะ
น้ำมีกระสอบ
คนกูมันบ่คือกันเลย
อืม
อืม
ทานเนี่ยขึ้นบ่ทาน
เอายัง
อยู่มาเลย
ไป
เอารถถ่ายพี่
ว้าเนาะ พี่บ่ใช่ เอา จับคักเด้อ
อ่ะ โอ้เสีย
มื้อนั้นเอาหาอยู่เสียมือว่าซักกันโคกใหม่มื้อนั้น
เออ
เพราะอันนี้ก็เอาไว้ก่อนมันยังบ่ยังบ่พาเอาทางหรอกตอนนี้ไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนเนาะ บ่จักเนาะ
<laughs>
หน้าเอาไว้ก่อนนะที่พวกที่
โอ้แม่นแหละ
นี่นี่น้ำหมอกรถบ่บ่นี่บ่
เจ็ดสิบผู้ใหญ่
นี่แหละเนาะ
บัตรนี้เอ้บ่เซน
โอ้ ฮะ
ทานนี่
ท่านก็เอาเอาขึ้นไว้คือกันไปยังบ่
ขึ้นรถแล้ว
เออเนาะโอ้พระชอบหนึงเท่าไรก็ก็ซื้อน่ะ
โอ้เช้า
สามสิบ
สามสิบเลยเนาะ
เฮ้ย
สามสิบ
เช้าเช้าห้าบ่เขาซื้อ
เช้าห้า
เช้าห้าพัน
ชอบน้อยเด้เช้าห้าพันเด้
สามสิบเลยชื่อนี่นะ
วันนี้ได้
แม่น
ขึ้นแล้วบ่เฮ้ย
เออ
จะเลือกตัวนั้นซื้อบ่เสียซื้อก็เช้าห้าพันตัวนั้นเนาะ
หรือว่าจะได้ทีจะได้สอบ
ซื้อสอบหนึ่งเช้าห้าพันตอนน่ะ
อ๋อขึ้นมาได้ยันเราออกไปขายเว้ยเนาะ เอ้ยบ่ถึงเลยเนาะ
ไว้ทางนี้
กุญแจอยู่น้ำเจ้าที่บ่แซนน่ะ
โอ้บ่ได้ล่างจำเนาะ
มาแล้วนะ
อ๋อขึ้นมารถขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนบ่เป็น
ฮะ
มันเอาขึ้น
หยังดอก
เรามาได้ตกใจเลยเนาะ
มาเบิดเลย
ทานแห่งคักได้นี่มันเปื้อนบ่ได้บ่เป็นหยังดอก อ่า
ในเมื่อเราเบรกอยู่เขาจำเป็นเนาะ
แต่เรามาอยู่
จำเป็นต้องเรียนนี่
บ่ไว้ห้องน้ำในได้จังอันโอ้น่ะยังมีอยู่หรอห้องน้ำ
เบิ่งอยู่เอาบ่ชิ
เออมีอยู่
อืม
ป้าแล้วตัวนั้นถ่ายพี่น้องมันเบิ่งอยู่
ไก่แล้วคือตุ๋ยไปได้
เจ้าอยู่ที่ถ่ายก็ได้ก็ไปเอากุญแจครับ
เนาะ
อ๋อ
โอ้
โอ้
ยเนาะมุ่งมั่นก็เราบ่ได้กลางดีนี่แม่งจะมาเห็นนะเครื่องกันบ่
ย
กลางแจ้งแล้วนอนอยู่ดู
โอ้เสื้อผ้าเด้พุ่นน่ะยังบ่ได้อยู่ดิ
เออยังบ่ได้ออกกระทุงเลย
นอนอะไรนอนกระดุมไหน
ผู้ถ่ายวิทยุแล้วก็ยังเต็มอยู่น่ะ
อืมใช้กระทุนพร้อมบ่นี่
ใส่กับทุนใหม่ๆก็ฮู้จักดอกบัดนี้น่ะ
เออ
สิงัดเฮือนแล้วบัด
เจ้าจะว่าเอ้ากระเจกูคือใครไล่แต่เก่าเจ้าชื่อรุ่นเก่าว่ามาน่ะ
บ่ได้คนละแบบเลย
คนละสี
เออ
คนละแบบได้เด้พุ่น
เออ
มันจะเป็นแบบ
จากทองกลายเป็นเงิน
อืม
ถึงแล้ว
เออกระเจกูคือบ่ได้แบบนี้นะสิว่าได้เนาะ
นี่ต้องว่า
มาบ้านเข้าบ้านบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยบ่เสียนเฮ็ดแล้วบ้านนี้บ่สิเอ้ย
เออบาทนี่
ยังจ่อกูเก่าที่
มันสิตัดได้บ่บาท
เอาพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ยังอยู่ อ่าบ้านเฮือนซานของทางเบาสิงเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากที่เราได้ตัดกุญแจเนาะ แล้วก็เข้าไปเบิ่งเครื่องของอยู่ในเฮือนในชานเราพี่น้องถือว่า สิ่งของที่สำคัญแม่นบ่มีแล้วเนาะ อ่าเป็นข้าวเป็นน้ำ อ่าฟืนไฟโซลอกโซล่าแม่นบ่มีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะหายไปเกลี้ยงเหลือแต่เสื้อผ้าหน้าแพรพี่น้องเอ้ยเนาะ เหลือแต่เครื่องเสื้อผ้าเนาะ อ่าโธ่พี่น้องเอ้ยบาดนี้จักสิเว้าแนวใดบาดนี้ เว้าบ่ออกเลยบ่แซ่นพี่น้องเอ้ย ขะน้องอ่อนลงกระหม่องเนาะหลังจากที่ว่า อ่าตัดกุญจงกุญแจเข้าไปครับพี่น้องเอ้ย อ่าถือว่า รูปเนาะรูปที่ว่าทางพ่อช่างเพิ่นส่งให้นะ ถือว่าแม่นเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าเราเอาไปเนาะ อ่าแล้วบัดนี้น่ะ อ่า เราก็เลยว่าอยากเข้าไปเบิ่งตัวจริงเนาะข้าวน้ำจำปาในบ้านเรา อ่าหรือเอาไว้ในเรือนในชานซี้นะคันคือว่าเราสิเว้า ว่าเลาเอาไปเนาะอ่าโดยที่ว่าบ่เห็นบ่มีหลักฐานก็จักหน่อยสิว่าเออกล่าวหาเลาเนาะเอาเครื่องเอาของไปขายซี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ บัดนี้เราได้ไขเนาะเบิ่งในเรือนในชานแล้วก็ถือว่าบ่มีหยังเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็คือบ่มีหยังเลย อ่าก็ เพราะว่าไฟโซล่าที่อั่น อ่าบ่แสนเก็บเมี้ยนน่ะนะพี่น้องเอ้ยเนาะเราบ่รู้ว่าบ่แสนเอาไว้หั้นแล้วบัดนี้เมื่อวานนี้น่ะ อ่าเมื่อวานนี้
เออยังบ่สลีไปขายนะมีแนวไปขายบ่
อ่า ทางบ่แอนเพิ่นไปพ้อแล้วก็
ว่าดอกเอ้ยขายเบิดทุกอย่าง
เพิ่นไปรู้ว่าไฟอยู่หั้นน่ะ เพิ่นก็เลยงัดพี่น้องตื่นมาก็แม่นงัดเลยพี่น้องเนาะบ่ได้
ยังมีดอกขาย
บ่ได้แม่นมื้ออื่นมื้อฮื้อเนาะมื้อตื่นมาแม่นงัดเลยพี่น้องเอ้ย อืม ไปสามีแต่สิเอาเครื่องเอาของขึ้นไว้ทางเฮือนก่อนบัดนี้ อ่า
เครื่องขึ้นไหมบ่
เอาเครื่องเอาไว้แล้ว แต่กี้ เอฟ ซี ว่าให้เอาเอาเตาออกมาไว้ให้เราแน่ว่าซั่น อ่าเอาเตาออกไว้ให้เราแน่ อ่าเอาเตาออกไว้ให้กะบ่แล้วแล้วเราบ่ได้เฮ็ดเนาะเราบ่ได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินน่ะนะ
เอามาไว้อัน
สบายดีเด้อพี่น้อง เออตอนแรกน่ะ เอฟ ซี เป็นห่วงว่ายันว่าเรามาได้ เด้อเด้อแซ่บเด้อ
โดย โอ้ยว่าสยากเลยเนาะยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยนี่ ไปก่อนนะเนาะ
ทางหน่วยงานเก็บกู้ระเบิดเพิ่นมาพักเช้าพี่น้องเนาะอยู่ตามบ้านเฮือนซานบ่สิ่งนี้แหละเนาะ อ่า
แต่ไม่ผมจะกลับไปเมียถามมึง
ไปซะมีแต่สิ
ไปสั่นเลยไปมามามาเก็บช่วยกันพี่น้องเลยเนาะ เฮ้ยโอ้งูบ่นะ
มายัง
มันจอบทางนี้บัดนี้
โอ้เราอันทั้งบ่อยู่ หัวพี่เนี่ย
อืม
สิ่งไหนเนาะเฮาเนาะ
เอาอย่างแน่แบบว่าเอาเบิดด้วยบ่บ่ใช่
คือเนาะตอนแรกนี่ คือคือตอนตอนแรกนี่ที่ เออมันสำคัญเบิดเลยล่ะเนาะ
เอาเข้าไปเลย
อาจจะ อาจจะว่าว่า
เอาจอบไว้ตังนี่ก็ขายได้คือกันได้
โอ้ แบบว่าเราจะเอาอันหนึงอันใดอันหนึงไปก่อนสิแต่วิธีดีเอาคือต้องเอาตัวที่ว่าขายง่ายไปก่อนเนาะ
หนึ่งมามันก็เบา
เออมันเบาเลยคือแบบว่ามันมันมันได้ไวสิว่าซั่นซะ
แม่น
คือเป็นสิ่งที่ว่าก็มันมันแบบว่ามันก็ราคามันก็ต่างกันแม่นบ่ล่ะเนาะตอนนั้นมันจะได้ราคากว่า
เอา เอาตัวเล็กตัวหน่อยไปก่อนเนาะ
เออ เพราะว่าเราบ่มีเงินเด้เพราะว่าช่วงนี้น่ะเราบ่มีเงิน อ่าแบบว่าแต่ก่อนเราก็แบบเคยเอาให้เลาเนาะเราเข้ามาเราเพราะว่าเราก็รู้ว่าเลาบ่ได้ไปไสแหละเราก็เลยอยากให้เลาแบบว่าติดถุงติดไถ่ไว้เทื่อ
สิบเช้า
อ่าสิ ห้าสิบอะนะเทื่อสิบเทื่อซาวให้เลาติดถุงติดไถ่ไว้น่ะ
โน่
บัดนี้บ่มีบัดนี้
เห็นบ่เห็นด่างเนาะดึงขึ้นก่อน
เราก็เอาไว้ให้เลาไปซื้อแนวอื่นนั่นแหละเนาะก็บ่แม่นสิว่าไปซื้อแนวบ่ดีมาเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่ามันก็ โอ้
เต็มต่ำเต็มต่ำแล้วนี่
แบบนี้อาการแบบซี้ก็บ่จำเป็นต้องไปกวดเยี่ยวแล้วมั้งข้อยว่า
บ่กวดแล้วมันป่านนี้นะที่ตรวจอยู่บ่
ชัดชัดเจนแล้วนี่นะ
ชัดเจนแล้วใช่ป่ะ
ชัดเจนแล้ว
ชัดเจนแล้วมันเกิน
จะแจ้งแล้ว
มันเกินคำว่าไปตรวจแล้วบัดนี้
เนาะ
มันเห็นนะบ่เห็นก่อนตรวจบ่
ถึงก่อนตรวจแล้วบัด
ก่อนตรวจแล้ว
บาทนี่สิให้ไผบาทนี่
มา
เอาเรียกกันแต่ละคนนี่ก็เอาคือคนละไม้ละมือนี่แหละ
เออ อ่า อ่ามาเอาตัวเอาตัวนี้ไปเอามาเบาไปก่อน
เอาเทสปั๊มใส่กระชามเลยปั๊มใส่กระชามเลย เออ
นี่เมื่อนั้นน่ะข่อยไว้นี้ไฟโซล่าน่ะ ข่อยเอาเขาไว้นี้เนาะแล้วข่อยก็เอาแผงไว้นอก แล้วก็เอานี่ปกไว้บ่ได้มีแสงมีหยังขึ้นไหน
เนาะ
อืม
มาบ่บัดนี้เอาไว้นี้
หืม
ข่อยสิหามกับเจ้าบัดนี้ หามตัวนี้
ว้าเอาไปทีละอันก็ได้เฮ้ย
เอ้ามันบ่ได้มีน้ำเนาะ
เอาไปไว้สตรีไว้
เออก็บ่สติได้ เอาเด้ข่อย เอาดิเอาดิเอาต้อง
เห็นใส่กล้องเนาะ
กล่องก็เก็บบ่เก็บไว้นี่บ่
เอานี่ได้ก่อน กูได้เนาะยังยังขอว่าจะทานที่ไหนบอกทานเก่าขึ้นกันเนาะ
ทานบ่
ทานนี่เป็นยังไงทาน
ทานทานนี่ล็อกไว้นี่ก็ได้ทานนี่
เพราะทานนี่คือทั้งเจ้าบ่ซื้อมา
เออบ่ค่อยซื้อมาได้ทานนี่ก็
ขึ้นไปรถเดี๋ยวเราเอาไปขาย
เอา ทานไปขายบ่
โอ้
มื้อหลังเอามื้อหลังใส่ไปยังทานนี่
เออ
เอามื้อหลังใส่ไปยังทานนี่
เฮ้ยเนาะ
เดี๋ยวเราสิมีหลังอีกติ
นักได้ยอมมือเดียว
โอ้ล้อนี่ก็เท่าไรก็ก็ซื้อ
หกร้อยพุ่นได้แต่ก็
มีรถอันพันปลาย
บ่ฮอด
สามแสนห้า
สามเจ็ดห้าหกร้อย
หกร้อยเนาะ
ห้าร้อย
ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย
ห้าร้อยหกร้อยเนี่ยมาชื่อบางบางบอนก็หกร้อยแล้ว
อ่า อ่า เก็บไว้ ไม่ยังบัดนี้แหละเนาะ
มาวันนี้ตื่นอยู่แล้วเพิ่นเพื่อนบ่ได้เลยเพราะว่าสิได้ล็อก
ว่าได้เนาะ ต่อเพื่อนก็บ่ได้วะเนี่ย
เอาบ่เสียเพิ่นเอาก่อนมาได้บ่เนาะเอาเจมาเลยแม่นบ่
เบิ่งเอาบ่ชลี
มีอยู่ ข่อยซื้อไว้ตั้งแต่
จับจับจับ
ข่อยซื้อไว้
เจก็บ่เจชื่อใช่ไหม
โอ้ จะได้เราเอานี่ไปขายอีก
ไปไปไปเนาะ
โอ้ย รถนี่อันนี้มีน้ำที่สิ
บ่หมอแกง
โอ้น้ำมีอยู่
แล้วว่าบ่อยากได้เนาะ
น้ำมีกระสอบ
คนกูคนกูคือกันได้
อืม
อืม
ท่านเนี่ยขึ้นบ่ท่าน
บ่เวียง
อยู่มาเลย
ไป
เนาะเอารถถ่ายอยู่พี่
ว้าเนาะ พี่บ่ใช่ เอา จับคักเด้อ
อ่ะ โอ้เสีย
มื้อนั้นเอาหาอยู่เสียมือว่าสิซับกันโคกไม้มื้อนั้น
เออ
เพราะอันนี้ก็ไว้ก่อนมันยังบ่ยังบ่พาเอาทางหรอกตอนนี้ไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนเนาะ มันบ่จักเนาะ
<laughs>
มันบ่จักจุด พวกหน้าเอาไว้ก่อนนะที่พวกที่คนนี้
โอ้แม่นแหละ
ยินยินน้ำหมอกรถบ่บ่ยินบ่
เจ็ดสิบที่ไหน
นี่แหละเนาะ
บัตรนี่เปอร์เซ็นต์
โอ้ ฮะ
การนี่
ท่านก็เอาเอาขึ้นไว้คือกันไปยังบ่
ขึ้นรถแล้วมันจัง
เออเนาะโอ้พระชอบหนึงเท่าไรก็ซื้อน่ะ
โอ้ชาว
สามสิบ
สามสิบคนเนาะ
เฮ้ย
สามสิบ
เศร้าเศร้าห้าบ่เขาซื้อ
เศร้าห้า
เศร้าห้าพัน
ชอบน้อยเด้เศร้าห้าพันเด้
สามสิบเลยชื่อนี่นะ
วันนี้ได้
แม่น
ขึ้นแล้วบ่เฮ้ย
เออ
แล้วตอนนั้นซื้อว่าแสนซื้อคือเช่าห้าพันตอนนั้นเนาะ
เดี๋ยวจะได้ทีจะได้สอบ
ซื้อสอบหนึ่งเศร้าห้าพันตอนน่ะ
อ๋อขึ้นมาแล้วยันเราออกไปขายเว้ยเนาะ
เอ้ยบ่ถึงเลยเนาะ
ไว้ทางนี้
กุญแจอยู่น้ำเจ้าที่บ่แสนน่ะ
โอ้บ่ได้ล้างจำเนาะ
มาแล้วนะ
อ๋อขึ้นมารถขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนบ่เป็น
ฮะ
มันเอาขึ้น
หยังดอก
เรามาได้ทุกใจเลยเนาะ
มาเบิดเลย
ทานแห้งคักได้นี่มันเปื้อนบ่ได้บ่เป็นหยังดอก
ในเมื่อเราเบรกอยู่เขาจำเป็นเนาะ
เรามาอยู่
จำเป็นต้องเรียนนี่
บ่ไว้ห้องน้ำในได้จังอันโอน่ะยังมีอยู่หรอห้องน้ำ
เออมีอยู่
อืม
ป้าแล้วตัวนั้นเนาะ
ไว้แล้ว
ครูเด้ครูเด้เอาไว้
ป้าแล้วป้าแล้วบ่เป็นหยังดอก มันก็บ่ได้ เออ เก็บเป็นบางส่วนแหละ หมอกับป้านี่แหละหมอยาดอกหมอนี่เอาแต่ทานไว้
เออทานเนี่ยเตาเตาบ้านนี่ละ
โอ้ ทานนี่ทานนี่มันเสาหาพันหนูเนาะ
โอเคโอเค
<laughs> เพลงได้ทานนี่
แพงอยู่แพงอยู่
พ่อบอกไป
โอ้ยสอง
ความว่าเพิ่นอยากให้ดี
สอง
บ่ได้
อยากให้หยังคือ
เปล่ากัน
บ่ได้
เบิ่งว่าใกล้ป่าใกล้รอนอยู่เพิ่นก็ยังซื้อฮอดทานให้บ่ความผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเพลง
มา
โอ้ย
จักจำได้
เรื่องกับพ่อเนาะบ่เวียงเนาะบ่หาพื้นดังเอา
ขนาดอยู่ใกล้ป่าได้นี่ดิ
อ่ะ
พื้นหลังนะขนาดเฮายังหลังพื้น เพื่อนเฮาก็อยู่หน้าเฮาก็ยังหลังพื้นเนาะ
โอ้ความจริงแท้นี่
เว้าความจริงเนี่ยเฮา อยู่หน้าเฮาก็ยังหลังพื้น
คนตีนี่บ่เห็นคนตีนี่เนาะ
ไม่ใช่เตาแก๊สเด้อ
นัดไว้ก็หักเด้อ
เบิ่แต่บอกว่าเบิ่งก่อนเด้อ
ตอบได้อยู่บ่
มางัดไป
บอกใคร
พวกหม้อนี่เอาไว้เอาไว้นี่บ่ไปดุมบ่
ฮะก็ได้ถือไปแล้วก็เอาขึ้นไว้เด้อ
ไปเลย
นี่ก็นี่ทางนี้ยันเราอย่างนี้เนาะ
เฮ้ยถังตัวน้อยเด้คูน้อยเด้
บ่ไม่ว่าน้ำไม่ว่าอยากใช้น้ำใช้อย่างที่ไหนหิวมาเด้เอาไปยังดอก ให้เดียว
อันนี้เจ้าได้ใช่
ฮะ เอาเอาเอาสากมาตอกนี่ดีกว่า
นี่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 น้ำเสียมนี่นะ
บ่สากมันจะง่ายกว่า เอาเอาเอาสากมาตอกด้วยตะปูให้อีกอยู่
เพิ่นว่าสาก
คอยสิข้องกุญแจไว้นี่อีกนึง
สากใช้
สากอยู่ใน
สากอยู่ในห้องนะ เอามาตอกนี่ไว้
อ๋ออันนี้มันบ่ได้ยากเด้บ่เสียเด้นี่เนาะ
แล้วบ่ยากกับบ่อยากให้มันเพิ่งอะนะมันก็มีเสียงแน่นบ่ล่ะ นี่ลองงัดเอาเด้นี่ เห็นบ่นี่ คนตีแล้วพกไปน้ำเลยว่าจิได้เบิ่งนี่
มาเรื่องเดินทางเถอะ ใจเด้อที่มาเยี่ยมมายาม ตกใจเด้อที่มาเยี่ยมมายาม
สากก็ซื้อมาให้บ่นึกว่า
ซื้อมา
สากก็ซื้อมาให้
แดงเนาะแจกทำไหนเนาะ ได้ที่ดอกมันหูเก่าเนาะ
ว้าไผตอกแม่นแท้
เทิงบัดนี่ อ๋อนี่เลยปูเราออกต้องให้หลอกเพราะ
เอาข่อยว่าอยู่ของเพ่งอยู่
หมอคำผ้านะจังซีนะขาดเบิดเนาะบ่เวีย
เนี่ยตะปู ตะปูงัดเอาได้อันก้อนตีงัดเอาได้
ขี่แล้วงัดเนาะ
แม่น
คนตีคนตีจนเจ้าชื่อป้าไว้เราไปเฮ็ดแต่ว่า
เออมีคนตีแล้ว
เอ๊ะแม่นเบิดนี่มันก็หลายตอกเขาบ่ดบ่เสีย
มันขาดซ้ำ
คนตีชื่อมาไว้ให้เราเรียบร้อยแล้ว
นี่ตะปูนี่
รุ่นกองเพ่งอยู่เนาะ
เนาะตะปู
คุยเหนื่อยติ
นี่ไง
โอ้กอดีแท้ กอมือเฮาได้
ฮะคอมือ
เออ
นี่เหรอ
เพราะอันว่าเสียนนี่มันนี่เด้เสียนอันนี้มันโดนเพิ่มมานี่
สีนี่บ่
เออ
ไปไป ไป
ได้บ่ได้
เนี่ย
ออกไปรถ
พี่ใจคือ
ใส่เบิดทุกเม็ดมีเหลือใส่ให้เบิด
เออแล้วผมตั้งไว้หลอกว่าผู้ ปอต้องต้องงัดออกไปเลยเนาะ
เอามันมันเข้า
แต่ว่าเอาพ่อกัน
เราเข้าบ่ได้เด้
เอาพ่อลงโตนี่ก็เพราะนั่นนะ
นี่ทางลมนี่
เป็นยังดีอยู่ที่เราถอดเอาที่ยันเราเอาผ้าแห้ง
เห็นแล้วดิ
นักเลย
บ่แม่นว่างานกับงานกับหลักฐานอยู่นี่เด้อติหลักฐานกองผู้เข่งอยู่บ่
ชีได้ ใช่เลยยังอีกสองเล่มบัดนี้ต้องไปถิบใจได้นี่เล่มนี้
นี่นี่
อีกเล่มนึงบัดนี้
ครบไปเลยที่ ยังครบหมดบ่ นี่
เราจงรักฐานไว้แบบ
เด้เนี่ยแม่นบ่บ่แม่นเนาะ
บ่มันเบิดแต่เพราะว่ามันมีตัวรุดเด้ออยู่
อ๋อมันสี
ยัง
อ๋อ
เลยเนาะแม่นอยู่
มันหลุดเลยเนาะ
แม่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันสีเอาหนึ่ง
แม่พอละทำนี่กับมันบ่ตึมตึมตั้มตั้มนะบัด
ฉากนี้เขาจ้ะ
ไปเทิงพุ่นนะ
เต็มหมดแล้ว เป็นหมูเก่า
เขาเขาบ่ได้แล้วสิงัดอันใด
ใช่บ่
เออ
อันนี้ข่อยจะเอาเอาบ่เข้าบ่ล็อกไว้ก็ได้บ่วะ
มันจะสิล็อกหยังมันบ่มีหยังเลย
เอาเชือกมัดไว้นี่
เออเชือกมันไว้
นี่คือ
ไว้ให้เราย่างข้าวแม่บัดเรามา
บ่พอไว้กินฮอดบ่
อ่าพอไว้กินหอดเลย
นี่มัดไว้เนาะ
มันบางเนาะอย่างคือ
บาดนั้น
ง่ายอยู่เลยเนาะ
ได้คุยได้หยังเราจะดีได้เฮาจังสมมุติว่าเจ้าสิล็อกประตูใหญ่ก็บ่ได้จังล็อก
นี่
อ่าโซ่ตัวอันเจ้าซื้อมาแล้ว
มาข่อยไปไปเอากุญแจก่อนบัดนี้
ไปแบบนี้ อันนี้ก็บ่จะดีเยอะไม่ได้มื้อนี้
ไป
บ่ได้บ่เออเบิ่งอยู่บ่จิต ถ่ายพี่น้องเบิ่งอยู่
ไก่แล้วคือตุ๋ยบ่ได้
เจ้าอยู่ที่ถ่ายก็ได้ก็ไปเอากุญแจก่อน
ใหญ่เนาะโอ้เนาะ
เออให้อยู่คนเราไปขายพร
เนี่ยข่อยซื้อมามื้อนั้นข่อยว่าตอนแรกว่าสิซื้อไปล็อกกันนั้น ไปซื้อให้ดูกระต่ายอยู่หั่นน่ะซื้อมามื้อนั้น
เออ
แล้วแต่ว่าใส่แต่โซ่น่ะ
มันเราก็มีว่ะ
เอาบาดบ่ทุก
ใหม่ๆใหม่ๆ
ของเท่รถว่านี่
บัดนี้น่ะ
ใช่ของแท้ของปลอม
บัดบัดนี้น่ะสิมารุ่นเบิ่งบัดนี้แล้วเข้าบ่ได้แล้วสิงัด เพื่อน
เด้อเครื่องเครื่องบอกกับสิ่งที่สำคัญที่ว่าเรานั่นก็บ่ได้มีแล้วของเสื้อผ้าแล้วก็เราบ่เราบ่นั่นหรอกเสื้อผ้านี่
เบิดแล้วแต่มันนี่
เออเพราะว่าเราก็สิใส่กระสอบไปนํอยู่
มันมันยังมีน้ำกระสอบเราอยู่เด้
เครื่องเราเต็มอยู่เนาะ
เออเสื้อผ้าตัวใหม่ๆก็ยังอยู่นี่ได้น่ะ
ตัวตัวใหม่ก็ยังมีอยู่
เฮ้ย
ยังมีอยู่เสื้อผ้าใหม่นี่
ยังบ่ได้ยังบ่ได้แก้ป้ายครับ
เราบ่ใช้เราใช้แต่ส่วนหลายเสีย
ตัวข่อยซื้อมานี่กับตัวข่อยซื้อมานี่ นี่บ่ได้ใส่
เราส่วนหลายเราใช้ตัว
เอ
เกิบก็ยังบ่ได้ใส่น่ะ
อ เกือบก็ยังได้ช่วงยังติดป้ายอยู่น่ะ
พอส่งยังใหม่ๆนี่น่ะ นี่ตัวข่อยซื้อมาให้แล้วก็บ่ใส่เห็นบ่นี่
ยัง ตั้งเราไว้นุ่งนี่
น่ะบ่ได้ใส่เลย น่ะ
และเท่าจนเท่าถาคุยกับเราข้างในพุ่นนะ
นี่ นี่เกิบก็ยังใหม่ๆนี่บ่ใส่
เนาะ
มามาที่สิถือไหม
เบิ่งน่ะโป่งลงลูก โอ้
โอ้
ยเนาะมุ่งมั่นก็เราบ่ได้กลางดีนี่แม่งจะมาเห็นนะเครื่องกันบ่
ย
กลางแจ้งเรานอนอยู่ดู
โอ้เสื้อผ้าเด้พุ่นน่ะยังบ่ได้อยู่ดิ
เออยังบ่ได้เอาออกกระทุนเลย
นอนอยู่ นอนกระดุมไหน
ผู้ถ่ายวิทยุแล้วก็ยังเต็มอยู่น่ะ
อืมใส่กระทุนพร้อมบ่น่ะ
ใส่หมูทุนใหม่ๆ
อืม
เออเครื่องเรายังอยู่เด้อนี่ อ้าวบ่ได้เฮ็ดหยังดอกเนาะมีแต่ว่า มีหยังก็จังให้คือคือบ่แสนเคยเว้าแหละเพราะว่าก็ให้ทางเพิ่นผู้ใดพบพ้อเลาซี้นะคือทางพ่อสร้างพ่อแสนก็บอกแล้วว่า บอกให้เว้าขู่เลาไว้ว่าขู่เลาว่า เราสิเอาจั่งใดเรือนชานนี่เราสิมาอยู่บ่ คันว่าเจ้าอยากอยู่แหละเจ้าต้องมาอยู่แหละมามาบริบัติหรือว่ามารักษาอ่ามามาอยู่มาเซาไว้คือคนเราปกติอะนะ
แม่น
บ่ให้เฮ็ดแบบนี้ บ่แม่นว่าเรามันบังคับเลาอันจิตใจเลาหรอกพี่น้องคือว่าอยากให้เลามาอยู่เรือนแบบว่าปกติซี้อะนะ อ่าอันนี้แบบว่าอยู่แบบอันนี้มันบ่ปกติเดะแบบเฮ็ดแบบนี้น่ะ
บ่ปกติแหล้วไปไปมามาไปกับบ่แม่นอันตามมุ้งตามยามมาก็มันตามมุ้งตามยามมันเกิน
เออ แม่น บ่แม่นว่าเราซ้อเลาเดะคือแบบว่า เราอยากให้ เลาน่ะมาอยู่เรือน อยู่แล้วก็ยามไปก็ไปยามมาก็มามารักสมรักษา
เป็นมุ้งเป็นยามเนาะเป็นเวลาเวลา
เออบ่แม่นสิว่าไป แบกกระสอบเลาะทางไว้ซั้นโอ้เนาะมันบ่ มันบ่แม่นหั้นน่ะ
บ่คำรอก็รอแบบเก็บขวดเก็บกระป๋องไปขายก็บ่ว่าหรอกเนาะ
เออเออ
เนาะคือลุงมันใช่นี่รอทางกับเราเก็บขวดเก็บป๋องได้
เออก็บ่ว่าดอกอันนั้นน่ะอันนี้ อันนี้อันนี้เลาะใส่เสื้อผ้าแบบว่านอนซื่อๆน่ะเนาะค่ำใส่นอนหั้นเว้า
ใส่นอนหันเนาะ
เรือนเจ้าของมันบ่มานอน
ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆนี่นะ
เรือนเราก็เฮ็ดให้แล้วแล้วคือบ่มานอนซะไปนอนอยู่เถียงไร่เถียงนาคนอื่นเขาก็ย้านแหล้วเนาะ
เจ้าของเตียงเขาจนย่านดิ
แม่น
เออ มันบ่ถูกว่าซี้น่ะ ก็หลายท่านที่หลายท่านก็ว่าเรานี่วนเลาหลายแล้วตัวรำคาญน่ะเลาเลยหนี
อ๋อ
เออคือสมมุติว่าคือบ่แสนเว้าหั้นใดพี่น้องเอ้ยเนาะ สมมุติว่าบ่แสนสิฟังความแบบว่า อ่าทาง เอฟ ซี หลายๆท่านเพิ่นแบบว่าอย่าวนเลาหลายอย่าไปวนเลาหลายอย่าไปกวนเลาหลายให้เลาอยู่ปกติของเลาแหน่ แต่ว่าเราคือผู้ใหญ่ผู้เพิ่นช่วยนี่เพิ่นก็อยากเห็นเพิ่นก็อยากเบิ่งเพิ่นก็อยากเออติดตามก็ยังบ่ได้ปะปะถิ้มเลาซี้หั้นนะเลาบ่มีข้าวเพิ่นก็ซื้อข้าวมาให้ซี้หั้นนะ
คันเราอยู่ปกตินี่เนาะ
เออคันเราอยู่ปกติบ่แม่นว่าเราเพิ่นปะถิ้มใดเพิ่นยังเบิ่งอยู่หั้นนะ
โดยโดย
เออพอมีเรื่องหยังเราก็ต้องเข้ามาถ่ายมาถามเอ้าแม่นบ่ว่าเป็นหยังสาเหตุหยังแม่นบ่ล่ะบ่แม่นเราสิ
ฉันเนี่ยจึงว่าจะถามเราต่อ
เออ สมมุติว่าเราบ่เออจั่งใดข้อยก็บ่เอาแล้วข้อยบ่อยู่แล้วเอ้ยจั่งเว้ากันใหม่ตัวน่ะ
โดยโดยโดย
อ่า
ไปจะว่าถึงกันก็ลงนะเฮ้ยไป
ฮ้อนบ่
อืม
มันก็อยากหนาวๆ
เปิดปิดได้บ่ประตูนะ
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
นี่แหละล็อกเรียบร้อยแหละ
เออเปิดไว้เพราะว่าอากาศมันถ่ายเทอะนะ
มานี่ปล่อยเป็นหน้าที่บ่แทนเด้อตัวนี้เด้อ
โอ้ยเรามาก็รู้จักดอกบัดนี้น่ะ
ก็สิงัดเฮือนแล้วบัด
แล้วจะว่าเอ้ากระเจกูคือใครไล่แต่เก่าเจ้าชื่อรุ่นเก่าว่ามาน่ะ
บ่ได้คนละแบบเลย
คนละสี
เออ
คนละแบบเลยเด้พุ่น
เออ
มันจะเป็นแบบ
จากทองกลายเป็นเงิน
อืม
ถึงแล้ว
เออกระเจกูคือบ่ได้แบบนี้นะสิว่าได้เนาะ
ไม่ต้องว่า
มาบ้านเข้าบ้านบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยบ่เสียนเฮ็ดแล้วบ้านนี้บ่สิเอ้ย
อือบาทนี่
เห็นจ่อเก่าที่
มันสิตัดได้บ่บาท
ตัดถึงมาแล้วครับ
เห็นจ่อเห็นจ่อเก่าอ่ะเออก็ว่าเออบ่เรื่องตัดมันไหนมันก็ไล่เบิดแล้ว
มันไล่เบิดทุกอย่างคำว่าเรื่องอย่างมากเนาะ
ได้ก็ได้คือเก่า
เออแต่เฮาบ่อยากตัดกันนี่นะ
เรื่องอย่างประกอบมัน
แน่
ยากเนาะ
ง่าย
คำว่าเรื่องมากนะมันไล่เบิดทุกอย่างนะ
นี่คือ คน คนตีได้ทุก
ก้อนตีเราก็มีเนาะ
เออแต่ก็ยาวนะเรา
เออ คนที่เราใส่กระดุม
มันก็เห็นมันเห็นมันเห็นหลักฐานสินะ
แม่นแม่นแม่น
เห็นว่าเออสมมุติว่ามันมีการพลิกแปลง
มีห้อยงะแงะเนาะ
มันก็มีห้อยสินะ
มีความเคลื่อนไหวเนาะ
เออสมมุติเฮาได้นี่เฮาก็ยังมีบาดแผลด้วยนี่บ่ มันสิว่าไล่คือเก่าเด้บัดนี้ทิพบัดนี้ อ่าเด้นี่ โอ้เจ็บหัวเลยพี่น้องเอ้ย
เจ็บหัวน้ำบ่สิ
เจ็บหัวเลย
เจ็บหัวน้ำบ่สิพี่น้องเอ้ยเนาะ
เรียบร้อย
เออเรียบร้อยเลยบัดนี้
มีแต่เจ้าเก็บไว้ดีลูกกุญแจบัดนี้
หากทางอันอ่าเอื้อยเราว่าคันว่าสิเอากุญแจไปให้เราก็ เรามาแต่ละเทื่อเราบ่เคยไปปากไปถามจักเทื่อ ถ้าสมมุติว่าสิฝากไว้ก็คือเก่า
อืม
นะ
เห็นได้จะบาด
อืม
เออคันมีเรามาก็คันคือว่าเราอยากเข้าในเรือนเราอยากเอาสิ่งสำคัญนี่ให้พ่อสร้างโทรบอกว่า เออ ให้เราน่ะบอกพ่อสร้างว่าเอ่อโทรหาข้อยข้อยสิมาขายให้บัดนี้น่ะเท่านั้นแหละ
อืม
เจ้าอยู่เพื่อนช้าเนาะ
เออเจ้าต้องอยู่เรือนเนาะเพราะเฮา
แบบซี่แบบซี่แฮงคักแบบซี่เฮาจังได้มาหาเราแล้ว
เออคือ เออคือเฮาอยากให้
ได้
จังได้พ่อเราเนาะ
เราอยู่
แม่น
เออ คันสมมุติว่าเราเอออยากได้เครื่องในในเรือนในชานนี่ ก็ต้องท่าเฮาแม่นบ่ล่ะ
แม่นแม่น
อ่า ต้องท่าเฮามาก่อนให้ขาย
ว่าว่าสิโทรหาบ่แสนหมุนอ้าไปติฮะ
ถ้าข้อยย้านมันเป็นอย่างอื่นนะข้อยข้อยย้านมันเป็นไปอย่างอื่นนะข้อย
บ่บ่ได้เว้าหน้าเว้าหลังเลยค้อนงัดเลยบ่
ทุบ ทุบเรือนบ่หรือว่า
ย่านย่านคือที่เราเห็นนี่แหละเนาะ
ทุบ
นี่คือเรามาของ
เออ
<laughs> ย่านเป็นนักชนะนี่คือเก่านะ
เพิ่นว่าเราเรางัดอีกซำหนึงขออนุญาตเราค้อนทุบเป็นเพนเชล่าอันติ
บ่ง่ายกุญแจนี่ทำลายตัวนี้ใครอยู่นี่ นี่ทำลายตัวนี้ใครอยู่ก็บ่อยากให้ทำลาย ทำลายเนาะก็สิว่าได้ก็ เฮ้ยเมื่อยเด้ ให้คิดได้ใดบาดนี้ เจ้าคิดไว้แล้วจ้ะ
จักเลยข่อยก็มัน
อ๋อคงคิดก็เวียนนำกันนะกว่า
ออกความคิดก็หนึ่งมาคำสิเว้าไปก่อนบัดว่านั่นเนาะ
บ่ให้เราติ
ว่าเว้าแล้วหลายโพด
แหมเว้าว่าเว้าให้เรา
ต้องต้อง
แต่นี่ก็ยังว่าคนเพิ่นยังว่ามีมือที่สองที่สามมาอยู่เลยนี่
อื
คอมเมนต์
อืม
ม
โอ้
ยันบ่แม่นบ่สิงเพิ่นว่า
โอ้ยบ่
แต่ว่าเฮาอาจมีหลักฐานนำมันผู้เพิ่นถ่ายไว้
บ่บ่ได้ดอกว่าว่าซั่นก็บ่แม่น บ่แม่นแด้ว่าซั่น มันบ่แม่นหรอกพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า เราก็เห็นอยู่อะนะ
แม่นๆ
อ่าพฤติกรรมเราเราก็เห็นอยู่เราก็
บ่คือเก่าเนาะ
โอ้ย
คือเก่าเราเปลี่ยนไปเองอีหลี
บ่กับ เราก็เห็นอยู่เนาะเราเอาไปนะ
แม่น
แล้วบัดนี้น่ะมีแต่ว่า อ่า จักสิว่าแนวใดเด้เนาะ บัดนี้จักต้องเอาไปขายอยู่ไสบัดนี้เนาะ บัดคือบัดคือผู้รับซื้อเพิ่นก็สิเว้าว่าเพิ่นซื้อ
คันเราพื้นบ่ขายกันติ
อืมแม่นแล้ว
โอ้เขาบ่เว้าหรอก
<laughs> ฮะ
เขาบ่เว้าได
เนาะ
มันอันนั้นอยู่แล้ว
เพิ่นสิเว้าว่าเพิ่นสิเว้าว่าเออข้อยได้รับซื้อนำลาวน่ะ
ฮ้อนนี่แหละ
เออ เนาะ
อืม ยากแหล้ว
แม่นๆพี่น้องเอ้ย
อืม
ถือว่าเอ้าถือว่าเราก็ได้เฮ็ดสุดความสามารถนั่นแหละบัดถ้าเกิดว่ามายังเห็นทุกข์เห็นมากอยู่กะ มืองุ้มขมับคือว่าแหล้วพี่น้องเอ้ยบัดที่นี่ ถือว่าเบิดเท่านี้แหละเก็บไว้เบิดละบัดนี้
เก็บไว้แล้วเครื่องของ
ว่าชุดนั้นก็เก็บไว้ว่าคักแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ยังบ่คักคือเก่า
สังกะสีปีแพงแพงดิ
เออ
<laughs> สังกะสีปีแพงแพงบ่
รอบนี้ว่าคักมารอบนี้เจ้า ใบตัวสือเบิ่งเบิ่งเอาอีกแล้วนี่
เพราะคือคือข้าว ข้าวนี่บ่ยังจักมิดแล้วข้าวนี่เกลี้ยงเกลี้ยงตับเลยแม้แต่ข้าวเจ้าข้าวเหนียวก็บ่มีเลย
เบิดละ
เบิดแล้วบ่
เพราะว่าส่วนหลายข้าวที่เฮาเรามาเฮ็ดให้เราในอยู่ในกินนี่เป็นเครื่องอิหยังต่างๆนี่เฮาเฮาซื้อมาให้เราน่ะเฮาเบิ่งนี่เราบ่ได้เฮ็ดแต่
แม่นแม่น
ส่วนคันว่ามีมีไข่เราก็กินแต่ไข่จนเบิดมีมาม่า
คำมี
ต้มไข่น่ะมาแต่ก็ต้มไข่
เราก็กินมาม่าจนเบิด
บ่ได้ว่า
มีข้าวหุงเราก็ต้มแต่ข้าวหุงกินซื่อๆแล้วก็แล้ว
กินกับซอสเนาะ
อา
ซาเฮาเห็นแต่เก่าเนาะ
อืม
เนาะ
เราบ่ได้เฮ็ดว่าเออเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือกันกับเราเราบ่ได้แบบนั้นใด
เอ้าปลาแดกเป็นนัวอยู่เทิงห้อยเต็มอยู่คือเก่า
อา
ยัง
อา
อยู่เนาะ
คือเก่า
บ่ง่ายๆว่าเราจนถ้าเราอยากเราจังเฮ็ด
แม่น
บ่ว่าแต่ละมื้อเลยว่าว่าบ่ได้เตรียมว่าสินึ่งข้าวบ่
ประมาณนั้นแหละ
เออ
หรือว่านั่นบ่คือเฮาอะนะ
<laughs> อันนั้นผู้เดียวเนาะเฮ็ดอะไรก็เฮ็ดแล้วบาดนี้
เออกินยังแล้วก็แล้วไปเนาะมันคือว่าแล้วคนบ่เป็น
เออ สุดท้ายต้มไข่ไว้ต้มไข่ไว้บักหลายแล้วก็หิวแล้วก็แกะกินแล้วก็แล้วเลยสินะ
อืม
เอาซื้อไข่มาให้เราน่ะ
คนเดียวเนาะ
อา อ๋อ เนาะ
พี่น้องเอ้ยเนาะไปจ้ะมีแต่
พี่น้องเอ้ย
รอติดตามกันพี่น้องบัดนี้ก็ได้เนาะ
บ่เสีย เคยโทรมาบ่แสน
หือ ห้าศูนย์เบอร์ไผเด้เบิ่งก่อนเด้อ อยู่ไสน้อ โดยว่าจั่งใดเจ้าว่าจั่งใดเกาะ ฮัลโหล
ว่าโทรมาขอครอบครัว
โทรมาขอความช่วยเหลือ ช่วยช่วยเหลือหยังน้อเจ้า
โดย ฮะ
ช่วยเหลือแบบใดน้อ
เขาทุกข์ยาก
ทุกข์ยาก
โดย
อยู่ไสน้อ
บ้านหนองกำแพง
บ้านหนองคำแฮด
แม่
ให้ให้ช่วยช่วยเหลือแบบใดน้อเจ้า
จะเข้าโรงเรียน
อยากเข้าโรงเรียน
โดยเขาเรียนได้ด้วยครึ่งลง
อืมอยู่บ้านหนองคำแฮดโทรขอความช่วยเหลือ บ่มีชุดใส่เข้าโรงเรียนบ่
โดย
อา
ไม่ได้ทุกข์ยาก
อาๆทางบ้านน่ะบาดนี้พี่น้องเนาะก็ต้องได้ไปหาคนแล้วคันแบบนี้เนาะ <laughs> อยู่บ้านหนองคำแฮดมีแต่ว่าว่าสิไปเบิ่งก่อนเด้อ ต้องไปเบิ่งไปเบิ่งครอบครัวเจ้าก่อนแบบใดเป็นแบบใดสินะ
โดย
ชื่อว่าจั่งใดก่อเจ้า
พี่ลงฮิต
หือ
ฮิต
ชื่อวิทย์วิทย์บ่
โดย วิทย์
อืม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 โอเคโอเคเดี๋ยวจังว่ากันใหม่ซะเนาะอ่าๆเดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะจังสิโทรกลับดอกเด้อบ่ได้เด้อ
โดย
โดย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 อ้าวพี่น้อยเนาะอ่าทางนี้ก็กำลังวุ่นวายอยู่ทางนั้นก็โทรมาขอความช่วยเหลือ <laughs> จักสิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยเอาแล้วจั่งว่ากันใหม่ตัวนี้เนาะเดี๋ยวเราจั่งอ่าไปหาไปเบิ่งตัวจริงเพิ่นก่อนเนาะเราก็ยังสิมาตัดสินใจอ่าช่วยเพิ่นก็บ่ได้เนาะต้องไปเบิ่งพื้นฐานเพิ่นก่อนว่าเพิ่นเป็นแบบใดซี้นะเดี๋ยวเราจั่งจั่งเบิ่งไปนำกันเนาะว่าอันใดที่ว่าสมควรบ่หรือว่าจั่งใดก็ต้องเบิ่งตัวจริงก่อนตัวนี้เนาะอืมมามาขอบใจหลายๆทางบ่เวียดอ่าแดดร้อนอ้าวพอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะบรรยากาศมื้อนี้ก็ได้โอ้เขานั่งห่มนั่งเงาเบิดทุกคนละบาดนี้เนาะ <laughs> เอาเม่นเครื่องเม่นของสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็สิได้จักหน่อยเนาะทางเราก็สิพากันเดินทางไปเวียกทางใหม่บัดนี้พี่น้องเอ้ยถ้าว่ารอเรามาก็คือสิบ่มาแล้วแหละมื้อนี้เนาะจักสิแม่นจั่งใดแล้วมีแต่ถ้าฟังเบิ่งทางพ่อช่างเพิ่นรายงานว่าอ่าเรามาหรือบ่มาก็จั่งใดก็ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะเราก็เมี้ยนเครื่องเมี้ยนของเป็นที่เรียบร้อยแล้วสุดเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่ามีการเคลื่อนไหวในใดการแล้วก็สิฮู้ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิฮู้ว่าเออเป็นแนวใดเนาะอ่าเอาดูดีมีแฮงบ่ทุกท่านทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีพี่น้องเอ้ย